ค่าวพญาพรหม มีหลายเจิงจาน ถ้ามันก็ได้เอาไปขีดเขียน บ่ใจกิ๊กก๊อก บ้านนอกหันเหียน สัมผัสนุ่มเนียนนอกในครบถ้วน อ่านแล้วลื่นไหลบ่ปุดขาดด้วน บัวละมวนแต่ตักหมู่ข้าวสมัยไผ่ตึงบ่มัก มาเอียงไกลกายแลเหลียวกเหลียววัก แว่นแว่นตาแหงตึงนักแก่มีกากำอ้าง ตึงนักแก่มีกากำอูแลนายเฮย